เวลาเสนอข่าวสาระและเรื่องราวให้เรารู้ทัน ข่าวมา เวลาเสนอข่าวเวลาเสนอข่าวเรื่องราวทั่วโลก
ช่วงที่1วงเล็บเปิด
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตรามุสลิมเพื่อสันติ ไวท์ช็อป สหกรณ์อิสลามอามานะห์
โอ้ จิบน้ำก่อนครับ
คิดซะว่าเป็นแต่อ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
พบกับข่าวในวงเล็บ
ครับเป็นข่าวในวงเล็บฉบับเปลี่ยนแปลงใหม่
ตอนแรกของปี
ครับตอนแรกของปีแล้วก็ตอนแรกของ30นาที
ตอนแรกที่เราจะหดรายการให้สั้นลงครึ่งหนึ่ง
เพราะว่า
เราเจียมเนื้อเจียมตัวครับมีรายการใหม่มาเยอะแล้วเราก็ละอายแก่ใจที่
แล้วเราก็เหนื่อย
จริงๆคือเหนื่อย
นะครับก็30นาทีพอดีพอดีกับความรู้นะครับวันนี้เราก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะนะวันนี้เราไม่ได้ถ่ายที่
<laughs> นะครับ
White Space หรือว่าที่ห้องส่งของ White Channel แล้วนะครับ
เราก็ถ่ายนอกสถานที่คือมีจดหมายมาจากทางบ้านนะครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าอยากให้ทางรายการข่าวในวงเล็บเนี่ยออกไปนอกสถานที่บ้าง
วันนี้เราจัดให้ตามคำขอทุกอย่างตั้งแต่เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำเราก็มากันไกลถึงอิสตันบูลนะครับ
ครับ ชื่อร้านอิสตันบูลครับ
ชื่อร้านอิสตันบูลนะครับแต่ว่า
แล้วเราก็อยากได้บรรยากาศแบบอารมณ์ปัตตานีร้านชาแต่ว่าจะไปถึงปัตตานีเราก็กระไรอยู่
นิดนึงนะ ก็อะไรอยู่เอาแค่นี้แหละครับนี่
นะครับ ก็
ก็ไกลแล้ว
แถวราชพฤกษ์นะครับที่ร้านอิสตันบูลนะครับ
นะครับอยู่ในโครงการ The Walk นะครับ
The Wall นะครับขอบคุณมาในโอกาสนี้ด้วย
และคุณคลิตหวีผมแล้ว
นะครับเห็นไหมครับ
ทำเล่นไป
หลังจากที่มีการติงมาเยอะทั้ง Facebook ทั้งใน
นะครับ
YouTube อะไรต่างๆผมก็จัดการหวีผมแล้ว
มีข้อความส่งมาด้วยว่า
แล้วคุณมุจาฮิดก็ตัดผมแล้ว
ตัดตั้งแต่เทปที่แล้วแล้ว
นะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต้อนรับศักราชใหม่
โดยการตัดผมและหวีผม
และเวลาสั้นลงครับ <laughs> อ้าวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้ข่าวในวงเล็บก็ยังเสนอ2คำศัพท์ครับนิยามศัพท์2คำคำแรกเราเสนอคำว่ายาวีครับท่านผู้ชมนึกถึงยาวีนึกถึงอะไรคุณที่นึกถึงยาวีนึกถึงอะไร
มันคือภาษาป่ะคุณ ผมได้ยินคำนี้บ่อยภาษาเยวีมันคือภาษาที่ทางใต้เราใช้กันใช่ไหม
ภาษาอยู่ครับ ครับ นอกจากคนที่อยู่ทางใต้เนี่ยคนที่อยู่คนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เป็นมาลายูใต้เนี่ยก็จะเรียกภาษาของชาวมาลายูถิ่นใต้ภาษามาลายูท้องถิ่นว่าภาษายาวีใช่ไหมครับอย่างที่เรารับรู้กันในสื่อเอ้ยใน
มาเลย อ่าฮะครับ
ในเพื่อนที่อยู่หน้ารามเฮ้ยพูดเนี่ยคนพูดยาวีกันที่ราม
เออ พูดเยวีกันเนี่ย
แต่จริงๆแล้วยาวีเนี่ยมันเป็นวิธีการทางอักขระวิธีการเขียนนะครับ
อ่ะยังไงนะเดี๋ยว
ครับคือจะรู้ว่าภาษามาลายูเนี่ยอย่างที่รู้นะครับภาษามาลายูมันไม่ได้มีตัวอักษรนะครับมันไม่ได้เหมือนภาษาไทยนะครับหลายๆภาษาในโลกก็ไม่มีตัวอักษรใช่ไหมครับ
อ่าอ่า อ่าครับครับ อ่าอ่าฮะ
ภาษายาวีเป็นภาษาหนึ่งที่ไม่มีตัวอักษรครับดังนั้นภาษายาวีจึงไปยืมอักขระของภาษาอาหรับนะครับ
อ่าอ่า
เราก็จะเห็นว่าในหนังสือที่เขียนด้วยอักษรอาหรับเนี่ยที่เป็นภาษามาลายูเนี่ยเขาก็จะเรียกสิ่งนั้นว่าอักษรยาวี
อ่า อ่า อ๋อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคือภาษาไทยมีตัวอักษรไทยแต่ว่าภาษา
ใช่ครับ มาลายูครับ
มันไม่มีตัวอักษร
ไม่มีตัวอักษร
เพราะฉะนั้นเวลาเอาภาษามาลายูไปเขียนด้วยตัวอาหรับ
ครับ
เขาจะเรียกว่า
ยาวี
ยาวี
ครับ เรียกอักขระทางวิธีการเขียนนั้นว่ายาวี
อ่าฮะ อ๋อแปลว่าพูดยาวีเนี่ยไม่มี
ไม่มีครับเพราะว่านั่นคือภาษามาลายูครับ
อ๋อ อ่าฮะ
มาลายูก็เป็นภาษาที่ถูกพูดอยู่ในกลุ่มประเทศในกลุ่มมาลายูนะครับอินโดมาเลบรูไนสิงคโปร์หรือว่าบางส่วนทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์อะไรก็ว่าไป
อ่าอ่า อ่าฮะ อ่า อ๋อโอเค
แต่สิ่งนั้นก็จะเป็นเหมือนภาษาลาวภาษาไทยที่มันเป็นภาษากลุ่มเดียวกัน
อ่าฮะ
แต่ว่ามาลายูถิ่นใต้หรือมาลายูท้องถิ่นมาลายูใต้มาลายูปัตตานีอะไรก็จะเรียกไป
อ่า อ่า
ในลักษณะไหนก็ว่าไปนะครับ
อ่า
ก็คือแบบหนึ่งของภาษามาลายู
อ๋อ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวนะผมเห็นที่มาเลเขาใช้ตัวอังกฤษเขียนกัน
อันนั้นเขาเรียกการใช้อักขระรูมี
รูมี
ใช่ครับก็คือการใช้ตัวอังกฤษตัวภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อ อ่าอ่าช้าๆนะ
มาลายูเริ่มต้นที่ตัวภาษาพูด
มามาลายูคือภาษาแต่ถ้า ภาษาพูด
แต่ถ้าจะเขียนถ้าเขียนด้วยอักษรอาหรับ
เรียกว่ายาวี
ยาวีแต่ถ้าเขียนด้วยอักษรภาษาอังกฤษเรียกว่ารู
ภาษาอังกฤษ รูมี
มี
อ่าฮะโอเคนะครับเออชาวไทยอาจจะงงหน่อยเพราะว่า
นั่นเองครับ ครับโดยเฉพาะเพื่อนต่างศาสนิกเนาะมักจะมาถามผมว่าพูดภาษายาวีได้ไหมอย่าว่าแต่ยาวีเลยยาวีผมก็พูดไม่ได้มาลายูก็พูดไม่ได้
จะยิ่ง อ่า เออ
นะครับอันนี้ก็เผื่อพี่น้องไว้
เออ
ท่านผู้ชมไว้อธิบาย
มันคล้ายๆกับอะไรล่ะเวลามีใครมาบอกว่านายเป็นอิสลามหรือเปล่า ก็งงๆนะคืออิสลามมันเป็นชื่อของแนวทางแต่ว่าคนที่อยู่ในแนวทางเนี้ยเขาจะเรียกว่ามุสลิม
มุสลิมนะครับ
คล้ายๆกันนะฮะ
นั่นเองนะครับก็จะแตกต่างกันไปในลักษณะของคำบางคำอะไรเงี้ยผมเองไม่ได้มีความรู้มาลายูนะครับก็อธิบายได้ประมาณนี้พูดไม่ได้ไงเดี๋ยวจะพูดโชว์ก็จะเดี๋ยวจะเป็นแบบรูอะไรแบบ
อ่า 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 พูด จะโชว์ก็แหมเดี๋ย วจะโดนนะ
มาลายูอะไรแบบว่าไม่ใช่ไปนะครับ
ครับเราไม่เก่งขนาดนั้น
รู้ไว้เท่าที่รู้
นะ
เท่าที่เรารู้นะครับมาถึงอีกคำหนึ่งครับ
ครับผม
คำนี้ก็อย่างที่คุณฮิตบอกเมื่อกี้เราเรียกผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับผู้ศรัทธาในอิสลามว่ามุสลิม
ว่า มุสลิม
นี่คือคำที่โลกพวกเราเรียกตัวเองว่าอย่างนี้
คือไม่ใช่เราหรอกคือพระเจ้าเรียกเราแล้วเราก็นำมาใช้เรียกต่อเลยล่ะนะครับ
นั่นเอง นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีความยอกย้อนซับซ้อนมากขึ้นไปอีกครับ
ที่ นะครับให้มันซับซ้อนเข้าไปอีกคือมีการประดิษฐ์คำใหม่ขึ้นมาคำว่าอิสลามิสต์
อิสลามิสสะกดว่าสะกดเหมือนอิสลามเลย
เดี๋ยวเขาก็มีขึ้นตรงนี้เองแหละเป็นความลำบากของคนตัดต่อไปไม่ใช่เรานะครับให้เขา
ขึ้นตรงนี้ ไม่ต้องสะกด อิสลามิส
อิสลามิสต์
เหมือน dentist
เหมือน dentist ที่แปลว่าหมอฟันเหมือน
เหมือน journalist
journalist ที่แปลว่านักข่าว
เหมือน royalist
ที่แปลว่านักนิยมราชวงศ์
อะไรก็ว่าไปไอ้เติม ist เนี่ย
IST เนี่ยนะฮะเติมเข้าไปให้
มันแปลเป็นว่า
เอ่อ มันไม่มีคำไทยนะคำเนี้ย
เรานี่เลยในวงเล็บเรา ระบุมันขึ้นมา
โอ้มา มันไม่มีคำไทยถ้าจะให้แปลก็คงจะแปลว่านักนิยมอิสลาม
นักนิยมอิสลามนะครับ
คำถามว่าทำไมต้องประดิษฐ์คำนี้ขึ้นมาคือ
อ้าว อิสลาม ก็มุสลิมก็นิยมอิสลามอยู่แล้วปะ
ฟังแล้วงงๆคือ
ก็เป็นผู้ที่ฝักใฝ่มีจิตใจอยู่นะแต่ว่าการเกิดคำนี้ขึ้นมามันมีนัยยะบางอย่าง
คืออย่างนี้ครับ มันมีนัยยะคล้ายๆจริงๆเทียบไปมันคล้ายคำเก่าที่คนท้องถิ่นบ้านเราเรียกกันอะเลม
เออ เออ
แต่คนเคร่ง
ไอคนเคร่ง
มันแปลว่าอิสลามจังเลย
อิสลามจัง
อิสลามจัง
อันนี้ก็
เยอะจัง
ถ้าคุณ นะอิสลามจ๋าหรืออิสลามจัด
ทำไมคุณเยอะอย่างนี้คือเหมือนกับว่านี่คือมุสลิม
อะไรเงี้ย นี่มุสลิม
แล้วก็ถ้าเลยจากนี้ไปเนี่ย
คุณเป็นอิสลามิส
อิสลามิสคือทำไมจ๋าจังเลยอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่เกิดขึ้นโดยมุสลิมเป็นคนแบ่งนะ
โอเค
โลกตะวันตกนะครับนักวิชาการทางตะวันตก
โลก มันเริ่มมีการใช้คำนี้เพื่อไปเรียกคนบางคนคนบางกลุ่มว่าอ๋อคนพวกนี้เหรอเขาพูดอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้เขาว่าเขาเป็นอิสลามิสต์
โดย sense โดย sense ของคำเนี้ยนะครับมันมีทางลบนิดหน่อยเนาะอย่างเช่นเราต้องพูดถึงพวก royalist อ่ะมันมีพวกที่แบบฝักใฝ่จนมากเกินอ่ะ
มากเกิน
มันมีความแบบโหเยอะมาก
เออ
หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันแบบโหมันเกินไปอ่ะล้นเกินอ่ะดังนั้นทำให้การให้คำว่าอิสลามิสเกิดขึ้นเนี่ยมันให้ความหมายของ
ล้นน่ะ ไปในทางลบ
ทางลบจริงๆแล้ว
ไปในทางลบ
นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นหรือเปล่า
คืออย่างนี้อย่างที่เราคุยกันบ่อยๆว่าอิสลามมันไม่ใช่ศาสนาหรอกมันเป็นเส้นทางชีวิตเป็น
ครับ
way of life เพราะฉะนั้นการที่อิสลามมันจะไปอยู่ในทุกๆที่เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
เออ ครับ
มากๆในการใช้ชีวิตเพราะว่าอะไรอะไรมันก็เป็นอิสลามอยู่แล้วแหละมันเป็นได้ทั้งนั้นแหละทีนี้พอมีการบัญญัติคำนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เกิดการแบ่งขั้วขึ้นมาทันทีว่านี่คือมุสลิมปกตินี่คืออิสลามิสลึกๆแล้วมันเป็นการบอกว่าไอคนที่เคร่งมากๆเนี่ย
ครับ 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 ใช่ครับ
อิสลามิสเนี่ยมันไม่ใช่มุสลิม
มันเป็นพวกเยอะ
มันเป็นพวกเยอะไม่ใช่พวกปกติ
อ่า
มันเป็นการแบ่งอย่างนี้
ครับอันนี้คือโลกนะโลกวิชาการสมัยใหม่นะครับที่จะ
มัน เริ่มมีการแบบ
วิธีการศึกษาเขาคือจะมองเอาศาสนาหรือว่าแนวคิดอะไรก็ตามเนี่ยเป็นแค่วัตถุในการศึกษาเนาะ
มองแบบนี้ไง
มองวัตถุว่าในการศึกษาดังนั้นเอ้ยไอ้พวกที่นับถือเชื่อถือหรืออยู่ในแนวคิดเนี่ยแค่เยอะเกินมันก็เป็นพวกเยอะแยะนะพวกอิสลามิสนะ
ทำไมคุณไม่เอาอิสลามไปไว้ในจุดอื่นๆทำไมไม่ใช้มันแค่เป็นศาสนาทำไมคุณใช้มันเป็น
เนาะ
way of life ทำไมมันอยู่ในชีวิตคุณเยอะแบบนี้คุณไม่ใช่มุสลิมนี่คุณเป็นอิสลามิส
ดังนั้นท่านผู้ชมพอใจให้เราถูกเรียกว่าอะไรนะครับหรือว่าถ้าเราถูกเรียกว่าอิสลามิสเนี่ยเราอาจจะต้องอธิบายความจริงบางอย่างให้กับผู้
ต้องอธิบายว่า ทุกคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเป็นมุสลิมดีอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องมีคำนี้เพราะว่าทุกคนก็ใช้อิสลามเป็น
ไม่ต้องมาบอกว่าเรา
เรา
มุสลิมเยอะหรือมุสลิมจ๋ามุสลิมจัดอะไรก็ว่าไปนะครับ
เยอะ อะไรอย่างนี้คือมันเป็นคำที่อยู่ๆก็ของไม่เคยถูกแบ่งก็ถูกแบ่ง
นะครับ
ทำอยู่ๆก็มีการสโคปว่ามุสลิมน่าจะหน้าตาแบบนี้ไม่ควรจะเคร่งมากอย่าไปยุ่งเขา
ก็เขาจะแบ่งก็อย่าไปยุ่งกับเขา แต่เราเป็นอะไรเรารู้ตัวของเรา
คือที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะผมมองว่าเมื่อไหร่ที่มีการใส่ is คิดคำ is ขึ้นมาเนี่ยมันจะมี
อ่า
anti is นั้นๆขึ้นมาเช่นเมื่อมี
อ่า อ่า
royalist ก็จะมี anti royalist
ใช่
มีคนที่ประกาศตัวต่อต้านได้อะไรอย่างนี้
อะไรก็ว่าไป แต่นั่นคือโลกของวิชาการสมัยใหม่เนาะ
คุณ คือมันน่ากลัวนะถ้าอยู่ๆวันหนึ่งมีมุสลิมคนหนึ่งประกาศว่าผมเป็น anti Islamist ผมไม่เอาคนเคร่ง
ก็
เฮ้ย
นี่ก็เราเองแหละซวยกันแล้ว
สวยละ
หมายถึงว่าโลกมุสลิมนะก็จะไปถึงอะไรบางอย่าง
เราคงจะหลุดไปไกลอะนะให้มันหยุดที่คำนี้แล้วให้คำนี้มันหยุดหายไปสักวันดีกว่า
นะครับ ก็เลือกนะว่าอยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรก็เราก็เรียกตัวเองว่าแบบนั้นละกันนะครับเดี๋ยวจะไปพบกันในช่วงหน้านะครับตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วกินจากร้านอิสลาม
นะ โอเค มีคนทอดอะไรในร้านนี้ก็ไม่รู้ครับเดี๋ยว
ครับผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาอะไร
เราไปหาอะไรกินกันนิดนึงทอดอะไร
ช่วงที่สอง วงเล็บปิด
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตรามุสลิมเพื่อสันติ ไวท์ช็อป สหกรณ์อิสลามอามานะห์
กลับมาในช่วงวงเล็บปิดนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศแบบ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ
นะ
อารมณ์ปัตตานีกินชา
มีแต่อสักแก้วนะแล้วก็
นะครับแล้วก็อยู่ในร้านชาเราคุยกันคุยข่าวนะครับ
ก็ต่างไปนิดหน่อยตรงที่ไม่ได้ถือหนังสือพิมพ์
แล้วคุณอ่านอะไรอ่ะ
เป็นข่าวดีนะ
ผมก็อ่านข่าวดีข่าวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ตรงไปจะข่าวเดียวกันคือกำลังอ่านเรื่องที่ครม.เขายืดมาตรการภาษีของ3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ
ถ้าเป็นพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ก็จะรู้ว่ารัฐบาลมีมาตรการอะไรต่างๆที่ทำให้การลงทุนอะไรนั้นสะดวกสบาย
ไอมาตรการนี้มันต้องหมดอายุไปเมื่อปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้วละ 31ปีที่แล้ว
แต่ว่า เขาตกลงว่าจะยืดมาตรการนี้ไปอีก2 ปีนะครับก็จะไปหมดเอาสิ้นปี57ซึ่ง
2 ปี โดยมีมาตรการต่างๆดังนี้
สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามมาแต่แรกมี10อย่างดังนี้ครับคุณพลิตว่าไป
10 อย่างนะครับมาตรการที่1นะครับมาตรการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จัดเก็บจากกำไรสุทธิจากอัตรา 20% ในปี 2556 เหลือ 3% ให้กับบริษัทห้างหุ้นส่วนหรือนิติบุคคลที่มีสถานประกอบการในพื้นที่
ก็อันนี้ตรงไปตรงมานะครับก็คือเดิมทีภาษีเงินได้
ครับ
เคยหาเงินได้100เขาเก็บไป20 อยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นหาได้100ลดไป3เลยนะเหลือแค่
ครับ ก็เหลือ97 บาท
เหลือแค่ใช่
เนาะจากเหลือ80บาท
เหลือ80เหลือ97ใครที่มาอยู่ที่3จังหวัดนะ
นะก็มีกำไรเพิ่มขึ้น
มีกำไรเพิ่มขึ้นเห็นๆนะครับ
ครับมาถึงมาตรการที่2ครับมาตรการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่มีสถานประกอบการที่ก่อให้เกิดรายได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ให้นำเงินมาคำนวณให้อัตรา 0.1% ของยอดที่พึงได้พึงประเมินและในส่วนของเงินได้ที่ได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ให้ลดภาษีเงินได้หักณที่จ่ายอัตรา 0.1% เช่นกัน
นึกภาพนะฮะไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่
ครับ
แต่ว่ามีร้านกาแฟหรือว่าคุณทำกือโป๊ะขายอยู่ที่โน่นนะ
ครับ
หรือว่าทำธุรกิจอะไรเล็กๆน้อยๆเงี้ยก็ให้คำนวณเลยว่าปีนึงจะได้เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็จะหักไป 0.1 โดยที่ไม่ต้องเอาอันเนี้ยไปรวมที่เขาเก็บภาษีปลายปีด้วย คือโหดีหมดนะครับคือคุณเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ก็ได้ไปด้วยเป็นเจ้าของห้างร้านเล็กๆก็ได้อีก
ก็ได้ โอ้โหมาถึงมาตรการที่3ครับลดอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นการค้าหรือกำไรในพื้นที่จากอัตรา 3% เหลือ 0.1%
เฮ้ยถูกมากครับคือจากเดิมเนี่ย ค้าขายบ้านค้าขายที่ดินเนี่ย
ครับ
เขาเคยเก็บภาษี 3%
3%
เหลือ 0.1 หายไปตั้งเท่าไหร่อ่ะจากพันหนึ่งเก็บ30
เหลือ 0.1%
บาทเป็นพันหนึ่งเก็บบาทเดียว
ท่านผู้ชม
เฮ้ย มันน่าสนใจนะ
มันยอดมากมาถึงมาตรการที่4ครับลดค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและลดหย่อนการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากการจดทะเบียนและการโอนการจำนองอสังหาริมทรัพย์และห้องชุดในพื้นที่จากเดิม 2% เหลือ 1% นะครับราคาประเมินไม่เกิน 200,000 บาทในกรณีเป็นการโอนและกรณีจำนองลดเหลือ 0.01%
ทำธุรกิจเก็บภาษีน้อยลง อสังหาริมทรัพย์ก็น้อยลงแล้วนี่ค่าโอนยังไปลดให้อีก
ลดให้นะครับ
นะครับค่าโอนค่าจดทะเบียนค่าเอกสารต่างๆพวกนี้ลดให้อีก
ครับจาก 2% เหลือ 1% แล้วก็ถ้าจำนองเนี่ยก็จะลดอีก 0.01%
ลดเหลือ 0.01% ลดแหลกเลยคุณเอ้ย
ลดแหลกแจกมากนะครับมาถึงมาตรการที่5นะครับมาตรการชดเชยส่วนต่างเบี้ยประกันโดยการสนับสนุนส่วนต่างเบี้ยประกันภัยทรัพย์สินภัยคุ้มครองจากการก่อการร้ายในพื้นที่ระหว่าง 0.3 ถึง 2%
ก็คือปกติเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยถ้าเกิดคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัยสูงเขาจะต้องเก็บเบี้ยอีกราคาหนึ่ง
ครับ โอ้ยเพราะว่ามันเป็นเสี่ยงไงเสี่ยงที่จะเกิดง่ายๆไงก็เลยจะต้องเก็บเงินประกันเพิ่มขึ้นเบี้ยประกันเพิ่มขึ้น
ทีนี้รัฐบาลเข้ามาดูแลส่วนต่างตรงนี้ให้เข้ามารับจ่ายส่วนต่างตรงนี้ให้นะครับ
ครับ ครับระหว่าง 0.3 ถึง 2% เนี่ยรัฐบาลจะจัดการดูแลให้นะครับผมโอ้มันดีอีกแล้ว
ครับ ดีหมด
สุดยอดเลย มาถึงมาตรการที่6นะครับมาตรการสินเชื่อผ่อนปรนโดยให้ธนาคารออมสินนะครับทำหน้าที่แทนธนาคารแห่งประเทศไทยในการสนับสนุนวงเงินสินเชื่อจำนวน 25,000 ล้านบาทเพื่อให้ธนาคารพาณิชย์นะครับและก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจกู้เงินอัตราผลตอบแทน 0.01% แล้วก็ไปปล่อยกู้ให้ผู้ประกอบการในอัตราผลตอบแทน 1.5% โดยรัฐบาลจะรับผิดชอบส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนปกติของธนาคารออมสินกับอัตรา 0.01% ของธนาคารพาณิชย์ทั้งนี้ในปัจจุบันมีผู้มาขอใช้สินเชื่อเนี่ยโห 60-70% ละ
ก็คือนอกจากอยากเริ่มธุรกิจลดภาษีเงินได้ให้
ครับ
ลดเวลาเราซื้อบ้านซื้อที่ดินให้
โอนแล้วก็ลดให้ด้วย
โอนให้อีกภาษีอะไรล่ะส่วนต่างของเบี้ยประกันภัยลดให้อีกนี่ให้
ถ้าจะประกอบธุรกิจอยากเงินกู้
เงินไม่พอจะกู้ วงเงินมันน้อยไป
ครับ
แบงค์ไม่มีวงเงินให้รัฐบาลเติมวงเงินให้แบงค์ไปอีกแบงค์ได้กำไรจากส่วนต่างนะครับ
ครับ 25,000 ล้านบาท
ไม่น้อย
แล้วก็จ่ายให้ธนาคารออมสินเป็นเหมือนโต้โผ แล้วก็จ่ายให้ธนาคารอื่นๆนะครับ
แบ่งไป แล้วก็รับไปที่อัตราดอกเบี้ย 0.01 แต่ว่าไปปล่อยกู้ต่อเนี่ยที่ 1.5 แบงก์เองก็ได้กำไรด้วย
ครับ
ดีไปหมดนะครับ
โอ้โหทั้งธนาคารพาณิชย์เองก็ได้ผลประโยชน์
ธนาคารพาณิชย์เองก็ได้ด้วยคือไม่ได้อยู่ๆไปขยายเขาเฉยๆมีกำไรให้เขาด้วย
ครับมาถึงมาตรการที่7นะครับมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรให้มีการพักชำระหนี้ลูกค้าของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ออกไปอีก3ปีโดยให้ธนาคารรับภาระดอกเบี้ยแทนส่วนของเงินต้นที่ไม่เกิน 200,000 บาทในปีแรกและรัฐบาลจะเป็นผู้ชดเชยค่าดอกเบี้ยในปีที่2และ3สำหรับดอกเบี้ยในส่วนเงินต้นที่เกิน 200,000 บาทให้เกษตรกรรับภาระเอง
ก็คือ ไปพักชำระหนี้เกษตรกรยังไม่ต้องจ่าย
ครับ
ส่วนดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายอยู่ทุกเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินต้นไม่เกิน 200,000 เนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลดูแลดอกเบี้ยให้อีก
ครับ
ถ้าเงินต้นเกิน 200,000 ก็ไปจ่ายเพิ่มซึ่ง
ดูแลให้3ปี
3 ปีเต็มมาคุณไม่น้อย
ครับ นี่มาถึงมาตรการที่8นะครับมาตรการลดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการจดทะเบียนการขอตรวจเอกสารการทำสำเนาเอกสารพร้อมคำรับรองและก็ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจำกัดและบริษัทจำกัดในพื้นที่ลงกึ่งหนึ่งจากอัตราปกติ
มันน่ารำคาญนะบางทีเราทำเอกสารแล้วแบบ
ต้องไปจดทะเบียนก็มีเสียภาษีนะ
มีเสียตังค์เสียค่าทำเอกสารอะไรนี้
ใช่ จดทะเบียนนิติบุคคลอะไรเงี้ยก็ต้องเสียภาษีนะ
ก็เสียเงินค่าธรรมเนียมนี่ก็ลดให้ครับ
ลดให้เลยเนาะก็เลยเป็นแรงจูงใจให้ตั้งบริษัทให้ประกอบธุรกิจอะไรกันไป
จูงเงินสุดฤทธิ์นะคุณ
มาถึงมาตรการที่9นะครับมาตรการสนับสนุนเงินลงทุนจากกองทุนประกันสังคมที่ฝากไว้กับธนาคารพาณิชย์เพื่อเป็นสินเชื่อผ่อนปรนให้ผู้ประกอบการที่มาขึ้นทะเบียนประกันสังคมแล้วก็ผู้ประกันตนในเขตพื้นที่ในวงเงิน 1,000 ล้านบาทซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินจ่ายให้กับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยแล้วก็ธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ปล่อยเงินกู้ให้กับสถานประกอบการกู้ในอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีแล้วก็ผู้ประกันตนในอัตราดอกเบี้ย 6% ต่อปี
ก็คือที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยไอ้เงินประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ให้เราเวลาที่เราเจ็บป่วยหรือมีเหตุการณ์อะไรต่างๆตกงานนี้แต่ว่านี่มีการเอามาปล่อยกู้ให้ด้วย
ใช่ ครับ ครับ
คือเพิ่มสิทธิ์การกู้เงินประกันสังคมเข้ามาอีก
ครับ ทั้งสถานประกอบการที่ไปจดทะเบียน
ตัวสถานประกอบการเองก็มีเครดิตเงินกู้เพิ่มตัวคนทำงาน
กู้ได้ 5%
ตัวผู้ประกันตนคนที่ทำงานแล้วก็จ่ายเงินเข้าประกันสังคมก็ได้กู้มีเงินวงเงินกู้เพิ่มมาอีก
กู้ปุ๊บลดดอกเบี้ยไป 6%
ก็กู้เนี่ยคิดดอกเบี้ย 6% ต่อปี
ใช่ใช่ใช่
ฮะ ข้อต่อไป
มาถึงมาตรการสุดท้ายครับมาตรการที่10ส่งเสริมการลงทุนเป็นกรณีพิเศษในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นเวลา3ปีสัดส่วนไม่เกิน 100% ของมูลค่าการลงทุนไม่รวมค่าที่ดินและทุนหมุนเวียนในโครงการใหม่ส่วนโครงการใหม่ที่ลงทุนใหม่โดยกลุ่มผู้ประกอบการเดิมบุคคลเดิมจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นเวลา8ปีรวมทั้งได้รับการยกเว้นภาษีในการนำเข้าเครื่องจักรที่มีมูลค่า1ล้านบาทขึ้นไปในการลงทุนของโครงการใหม่ด้วย
โอเคนึกภาพนะ อยากเริ่มธุรกิจ
ครับ
เริ่มได้แล้วที่ได้แล้วมีคนงานแล้ว
อืม
จ้างงานแล้วประกันสังคมจ่ายประกันสังคมไปปั๊บมีวงเงินกู้ให้อีกคราวนี้พอทำธุรกิจได้กำไรมาใน3ปีแรกเนี่ยสมมุติลงทุนไปเงินต้นนะล้านหนึ่ง
อ่า ครับ อ่าอ่า
ใน3ปีเนี่ย จะไม่เก็บภาษีถ้าเกิดว่ารายได้เนี่ยมันกลับมาไม่เท่าเงินต้น
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้ามันกลับมาเท่าเงินต้นล้านหนึ่งก็
ก็คือถ้ามีกำไรเท่าตัว
ต้องเริ่มมีกำไรเป็นเท่าตัวก่อนเขาถึงจะเริ่มเก็บภาษีเงินได้คุณนะฮะ
ครับ ถ้าผู้ประกอบการเดิมเนี่ยอยากจะเปิดเฟสใหม่ รายธุรกิจใหม่นะครับก็ได้รับการยกเว้น
8 ปีเลย
8 ปีครับ
นำเข้าเครื่องจักรไปลดไปเว้นภาษีให้อีกคือ
นำเครื่องขัด เออ
ผ่านไป10ข้อครบแล้วเนี่ย
เออ
ผมเห็นอย่างหนึ่งคอลิส
ครับ
มันเป็นการทำเป็นการออกมาตรการนะที่มันครบวงจรเนี่ย
เนาะตั้งแต่บุคคลธรรมดาคนทั่วไปที่มีธุรกิจก็ได้หรือเลยไปจนถึงนิติบุคคล
จงใจแหละที่บุคคลเนี่ยเต็มที่เลย
หรือบริษัทห้างร้านใหญ่ๆขึ้นไปอีกเนาะอุตสาหกรรมที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะ
คือ
ครบวงจรใช่ไหม
ถ้ามอง เขามองว่าเขาอยากแก้ปัญหาเศรษฐกิจเขาก็เลยออกชุดนโยบาย10อย่างนี้มาซึ่งมันปิดทุกจุดที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมดเลย
ครับ เนาะ
ตรงนี้สะท้อนว่าจริงๆรัฐบาลคิดอะไรครบวงจรเป็นนะ
อ๋อ
ก็เป็นนะก็ทำได้
ครับ เนาะแล้วก็ผลของนโยบายนี้มันก็อาจจะกระตุ้นให้เศรษฐกิจคึกคักอย่างที่รัฐบาลต้องการเนาะโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยากที่ใครจะตัดสินใจเข้าไปลงทุนเนาะ
นะฮะ อ่า อ่าใช่
เนื่องจากด้วย เหตุผลทั้งเรื่องของการเมืองความไม่ปลอดภัยอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในพื้นที่เองก็จะลงทุนอะไรต่างๆก็จะต้องคิดเยอะคิดหนัก
อ่า คิดหนักอะไรอย่าง
ไม่ต้องนับรวมถึงคนนอกที่จะเข้าไปลงทุนเนาะแต่
ใช่เขาก็เนี่ย
มาตรการนี้นี่เหมือนเขาเรียกอะไรจูงใจให้
มัน
จูงใจด้วย นโยบายทางภาษีอะไรต่างๆที่ให้บุคคลอยากจะเข้าไปลงทุนเนาะ
อืม เป็นพื้นที่น่าลงทุนพื้นที่น่าทำธุรกิจ
ครับ ครับก็
ฮะก็
สำหรับนโยบายเศรษฐกิจอันนี้ผมว่ามันก็น่าสนใจนะมองรอบด้านอย่างที่คุณฮิตบอก
ฮะค่อนข้างรอบด้านมาก
ครับครับ
ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า ปัญหาของภาคใต้เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ปัญหาเศรษฐกิจ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดที่เป็นปัญหา
เออ เวลาถามว่าทำไมภาคใต้มีปัญหาโอ้ย
บอกไม่ได้ว่าดอกเบี้ยเป็นสูง <laughs> แบบ
ตอบไม่ถูกเลยครับว่า
อะไรไม่รู้
คืออย่างนี้มองอย่างนี้แล้วกันถ้าถามว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยมันเป็นยังไงมันเกิดได้ยังไง
ครับ ครับ
ให้ลองมองว่ามันเป็นปมเชือกอะคุณ
อ๋อมันถูก
มันเป็นปมเชือกหลายๆปมพันกันอยู่อะครับ
เออ
มันไม่ได้มีหนึ่งปัญหา
ครับ
โอเคปัญหาเศรษฐกิจเป็นปมหนึ่ง
ถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจหนึ่งปมแล้วจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้แปลว่าถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วมันจะ
เนาะ
แก้ปัญหาอื่นได้ตามไปด้วยไม่มีใครรับประกันนะว่าแก้หนึ่งปมแล้วมัน
หรือ หรือแม้กระทั่งแก้ปัญหาอื่นแล้วไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจก็อาจจะเป็นทำให้ปัญหามันเชือกมันออกมาเป็นเส้นไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ใช่คือการแก้ปมที่มันซ้อนอยู่หลายๆปมเนี่ยมันก็ต้องเลือกว่าจะเอาปมไหนก่อนแล้วถ้าเกิดว่าแก้ปมนี้ไปแล้วก็จะนำไปสู่ปมต่อไปทีนี้บางปมที่มันแบบ
ใช่
มันอยู่ลึกอ่ะบางทีมันก็ไม่น่าแก้ก่อน
ครับ ใช่
ถ้าพยายามไปแก้ปมนั้นก่อนปั๊บมันอาจจะไปเกิดปมใหม่ด้วยซ้ำ
มันน่ากลัวตรงที่แก้มั่วเหมือนกันนะ
เออ
แก้ปมหนึ่งดันไปทำให้อีกปมหนึ่งดังนั้นมันมีปมหนึ่งปมหนึ่งถูกแก้และอีกปมหนึ่งก็ตามมาจะแก้ได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
อ่า อ่า ใช
ทีนี้นะครับเวลามองปัญหาภาคใต้ก็เลยต้องมองเรื่องปมพวกนี้ให้รู้ว่า
่ ให้รอบด้าน
เห็นปัญหาให้รอบด้านว่ามันมีกี่ปมตรงไหนแล้วควรจะแก้อะไรก่อนอะไรหลังตามมา
มีกี่ปม อ่า ใช่คือมันก็น่าถามอะว่านี่คือปมที่หนึ่งหรือเปล่า
อืม
รัฐบาลมองว่านี่คือปมที่หนึ่งแล้วมันเป็นปมที่หนึ่งจริงไหม
หรือว่ารัฐบาลมองเห็นว่ามันเป็นปมเดียวหรือเปล่า
เออ
หรือมองเห็นปมอื่นๆหรือเปล่าหรือมองเห็นปมเล็กๆน้อยๆอีกอันหรือเปล่า
อ่า
ในปัญหามันอาจจะถูกครอบไว้ในปมใหญ่ๆเนาะเล็กๆข้างในมีอีก
อืม คือมันก็น่าถามอะมันเร่งด่วนจริงไหมคนสามจังหวัดเป็นคนที่รายได้น้อยแล้วไม่พอใช้จริงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้องถามรัฐบาลว่าเออมันเป็นแบบนั้นจริงไหมเขามองยังไงคือมันยังมีอีกหลายปัญหาปัญหาเรื่องสิทธิปัญหาเรื่องวัฒนธรรม
ก็มองยังไงใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามองในแง่
อ่า
นโยบายของรัฐนี้คือนโยบายเศรษฐกิจนะครับที่ออกมาคิดว่าจะแก้ปัญหาหรือกระตุ้นเศรษฐกิจให้คึกคักได้
ซึ่งโอเครอบด้าน
เอารอบด้านดีมาก
ในมุมเศรษฐกิจรอบด้านมาก
แต่ว่าในจะเห็นว่าออกมาเป็นกฎเลยนะครับออกมาเป็นกฎหมายออกมาเป็นนโยบายที่จะ
อืมใช่
มีผลทางกฎหมายด้วย
เออ
ทีนี้ ลองเทียบกับปัญหาอื่นๆเนาะหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาอื่นๆหรือจริงๆแล้วในปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจเนาะมันผูกรัดไปด้วยปัญหาเกี่ยวกับสังคมการเมืองความแตกต่างทางความคิดหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องทัศนคติอะไรที่มันผูกติดมา
อ่า อืม วัฒนธรรม ทัศนคติอะฮะ คำถามคือเอาวิธีคิดแบบรอบด้านแบบเนี้ยไปแก้ปมอื่นบ้างได้ไหม
แล้วก็วิธีการจัดการกับปัญหาให้มันเป็นกฎเป็นหลักเป็นอะไรแบบนี้
เป็นหลักเป็นฐานเป็นกฎหมายที่แบบจริงจังแล้วก็แบบมุ่งแก้อย่างรอบด้านอย่างเงี้ยไปใช้กับปมอื่นบ้างได้ไหมปมที่เป็นปมในใจใหญ่ๆของคนใต้ทั้งหลายนะปมเรื่องสิทธิ
จริงจัง ครับ เนาะบางอย่างมันอาจจะต้อง
เรื่อง
ใช่ครับ
วัฒนธรรมเนี่ย
บางอย่างอย่างที่บอกว่าบางอย่างมันต้องออกมาเป็นกฎหมายเพื่อให้มันเกิดการกระทำหรือเกิดการตอบสนองได้เป็นไปตามกฎหมายบางอย่างมันเป็นแค่กลยุทธ์วิธีการเป็นบางอย่างมันไม่ได้ปัญหาบางอ่ย่างมันอาจจะต้องกำหนดเป็นกฎหมายนั่นหมายถึงรัฐบาลให้ความสำคัญกับมันจนกระทั่งมันเป็นกฎหมายอันนี้ในมุมผมนะ
อ่า ใช อ่าอ่า
ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นอันนึงที่เห็นความสำคัญว่ารัฐบาลมองปัญหายังไง
อืม คือบางอย่างไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็แก้โดยการออกกฎหมายห้ามมันซะ
หรือว่าอยากจะสนับสนุนอะไรกฎหมายที่มันเอื้อประโยชน์ให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นอะไรก็ว่า
อ่ามัน อ่า อ่าซึ่งเนี่ยเขาก็พิสูจน์แล้วจาก10มาตรการเนี่ยที่แบบทำได้ออกกฎหมายปรับกฎหมายให้มันแบบมุ่งแก้ให้มันเป็นจริงเป็นจังเนี่ย
ครับ อืม อืม
ทำได้อะไรอย่างนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กับ
ครับ
ปัญหาอื่นปมอื่นที่มีในสามจังหวัด
อืม
ด้วยดีไหม
สำหรับเราคนดูที่อาจจะไม่ใช่เป็นคนไปออกนโยบายนะแต่
ไม่ใช่คนพื้นที่ด้วยซ้ำไปคุณ
ใช่ก็อาจจะมองว่าให้เห็นปัญหาเนาะแล้วก็เห็นความพยายามของรัฐหรือว่า
เออ อ่า
ส่วนฝ่ายต่างๆที่อยากจะแก้ปัญหานี้เราก็มองให้เห็นว่าเฮ้ยเราเองมีเสียงสะท้อนต่อปัญหาแบบนี้ยังไง เพราะตรงนั้นก็พี่น้องเรากันหลายคน
ก็ ใช่ก็พี่น้องเขาอะครับ
นะครับ
ก็ระหว่างนี้ก็ติดตามดูครับว่าการตัดสินใจของรัฐบาลชุดเนี้ยที่มองว่าเอาละจะจัดการกับปมปัญหาเศรษฐกิจให้เด็ดขาดก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเรื่องอื่นแบบเนี้ย
แล้วว่าปมนี้ถูกแก้แล้ว work แล้วเลยมีการต่ออายุแล้วเนี่ย จะช่วยให้แก้ปมอื่นได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
หรือจะพันกันต่อไป
สารนัวกันไป
สารนัวกัน
ก็ไม่รู้นะครับก็ต้องเฝ้ามองกันต่อไป
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเฝ้ามองกันต่อไปนะครับผม
นะครับ ครับก็นี่คือข่าวคราวจาก ข่าวในวงเล็บนะครับวันนี้ดูมีสาระ
ดูเป็นอีกข่าวดูเป็นอีกรายการข่าวหนึ่งที่ซีเรียสอะ
ครับ ก็เป็นเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องดีๆถ้ามองว่ามันดีหรือก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองเหมือนกันเกี่ยวกับปัญหานะครับที่จะเกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
อ่าฮะ ครับผม
วันนี้ก็ฉลอง รูปแบบใหม่ของรายการเราก็ด้วยข่าวนี้แล้วกันนะครับ
อ่าฮะ ครับผมเป็นข่าวที่ซีเรียสมากเลยเวลาอ่านอะไรซีเรียสเราจะแพ้อึดอัดคันนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรครับซีเรียสบ้างก็ดีนะ
เออ ได้ดิได้
รายการเราต้องมีคนดูหลากหลาย
หลากหลายใช่ไหม
ก็สำหรับใครที่อยากจะติชมรายการแล้วก็อยากจะพูดคุยกับเรานะครับเราก็มีเพจใน Facebook นะครับหาได้ใน กดเข้าไปเลยครับภาษาไทยข่าวในวงเล็บนะครับ
นะครับก็ลองไปโพสต์ดูนะครับทีมงานจะตอบกลับไป
ครับ ตอบ กดไลค์อะไรก็ว่าไป
ให้แซ่บพอกัน
หรือว่าอยากจะเป็นการส่วนตัวหน่อยก็ส่งอีเมลมาได้ที่ขึ้นที่ข้างล่างนี้นะครับ
ที่ขึ้นนะครับถ้าเขาลืมขึ้นก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
เป็นช่องทางที่เราจะติดต่อกันนะครับ
ครับผม
ก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้รายการข่าวในวงเล็บก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ในเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับลาไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เวลาเสนอข่าวสาระและเรื่องราวให้เราทัน ข่าวมา เวลาเสนอข่าวเวลาเสนอข่าวเรื่องราวทั่วโลก